สวัสดีครับ นี่คือสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังบูรณะใหม่อยู่นะครับ จุดนี้ก็คือจุดที่ตรงข้ามกับนิด้าหรือทางไปวัดศรีบุญเรือนนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นตลาดบางกะปินะครับเนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ทางไปนิด้านะครับ นั่นคือนิด้านะครับข้างหน้า และข้างล่างดูสิครับ ตอนนี้ก็กำลังบูรณะกันอยู่นะครับ ว้าว ต่อไปสะพานนี้ก็ต้องรื้อนะครับ แล้วก็ก่อสร้างใหม่ เนี่ยครับ นี่เลย ซึ่งจุดนี้จะเป็นกทมนะครับ เป็นดูแลในการก่อสร้างบูรณะนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็ไปตรงที่แนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ซึ่งตรงที่จุดรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็อ่ารอฟมเขาเป็นผู้ดูแลในการก่อสร้างนะครับ ซึ่งจะใช้โครงสร้างเดียวกับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง และก็เสาเหล็กนะครับ เนี่ยครับ ครับ เราจะเห็นว่าเขาจะรื้อสะพานออกนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อนาคตก็จะเป็นสะพานตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีสกายวอล์กมาจากสถานีลำสาลี และก็สถานีบางกะปิเดอะมอลล์และก็ท่าเรือบางกะปินะครับ ไปจนถึงนิด้าเลยนะครับ อดใจรอกันนะครับ อีกไม่นานนะครับ ก็จะมีทั้งสะพานตัวใหม่สกายวอล์กให้คนเดินนะครับ เนี่ยแหละครับ ซึ่งกรุงเทพพัฒนากันใหญ่โตแล้วครับ มีทั้งรถไฟฟ้าสกายวอล์กซึ่งรถไฟฟ้าก็หลายสายนะครับ ที่มาจุดนี้จุดลงลำสาลีก็สามสายเลยนะครับ สายสีส้มสายสีเหลืองแล้วก็สายสีน้ำตาลนะครับ มาเชื่อมกันที่สถานีลำสาลีนะครับ แล้วก็จะมีสกายวอล์กมานะครับ มาที่ห้างเดอะมอลล์มาที่นิด้านะครับ หรือไปท่าเรือบางกะปินะครับ เป็นท่าเรือคลองแสนแสบ ซึ่งไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์หรือไปถึงเกาะรัตนโกสินทร์นู่นเลยครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย